โอ้ย เดี๋ยวมาดูกันโอ้โหเต้ย ดูฝั่งนี้ด้วย โอ้โหเอาข้างนี้ดิไปยืนหัวโน้นเลย
ฝั่งไหนดีพี่
โอ้ย หว่านฝั่งนี้ฝั่งโน้นมันยังไม่สนใจเลยว่ะ โอ้ โอ้โห ขยะขยะระวังนะสกปรก อือ
บอก ตรงไหนดีพี่
ไปโน่นดีกว่า ท่าน้ำอ่ะท่าน้ำตรงโน้นอ่ะ
นู่นนู่นใครเดินมานู่นนู่นพี่พี่มานี้จุ่มจุ่ม
พี่มาเน่ โอ้โหข้างหลังนี่ฮึบเลย ยกไหวไหมเนี่ย เอาไปตรงโน้นเลย เต้ยไปโน่นเลยไปโน่นเลย
โอ้โหปลาหมอตะกาบผมเกือบเตะ
นี่แหละ ไหน
เนี่ยเกือบไปแล้ว
โอ้โหโดนไปร้องไห้เลยนะเนี่ย ตัวนี้นี่ตัวอันตรายมากเลยนะแล้วตัวใหญ่นะ โอ้โหปล่อยให้ไวเลย <laughs> พี่ไก่ถ้าโดนไอ้ตะกับนี้ไปเป็นไงพี่
โอ้โหปวดแน่ๆ
โอ้โหกรีด
ปวดแน่นอน
กรีดการ์ดเลยนะโดนตัวนี้ไปนี่ถึงกับชาเลยนะ <laughs> โดนไปนี่แย่เลยนะ
อ่ะนี่นี่ใช่ไหมปลาหมอปลาหมอคางดำอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้มันเยอะเลยเนาะ
ใช่ฮะ
เนี่ยเนี่ยปลาหมอคางดำนี้เนี่ย
หมดบ่อเลยครับใช่หมดเลยครับไม่มีอย่างอื่นเลยครับเนี่ย
เนี่ย
ทั้งหมดเลยครับมีตะกับหลงอยู่แค่ตัวเดียวเองครับ ถ้าเต้ยอยากเท่นะไม่ต้องหว่านตัวนั้น